Intro
สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตนะครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่น Loop Hero กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานจำได้ไหมครับ ครั้งที่แล้วพี่นัทปราบจอมมารคนแรกไปเรียบร้อยใน loop ที่ หนึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาเล่นกันต่อ เราจะเข้าสู่ World ที่สองนะครับ บทที่สอง Chapter สอง ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าผมสามารถหาของมาไม่สิ ผมสามารถสร้างได้แล้วคุณผู้ชมครับ ผมสามารถปลดล็อกอาชีพใหม่ Necromancer ได้แล้วด้วย ผมสามารถเล่นเป็นหมอผี ปลดเลยแล้วกัน จะได้เล่นในคลิปนี้เลยนะครับ สร้างตรงนี้ แล้วเราก็มีสับปะเหร่อโผล่มาคนหนึ่งครับอ๋อ นายก็สนใจเหมือนกันเหรอ ไม่มีใคร <laughs> ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะเข้าใจเนี่ย การสร้างสุสาน การได้ยินเสียงของกระดูก คนที่ตายไปแล้ว พวกเขาไม่ใช่คนชั่วร้ายหรอกนะ อย่ากลัวเขาเลย นายพูดถูกแล้วล่ะ พวกเราแค่ต้องหยิบยื่นมือเข้าไป เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ได้อาชีพ Necromancer มาแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ loop นี้พี่นัทจะเล่นเป็น Necromancer ความพิเศษของ Necromancer ก็คือว่ามี summon นะครับ สามารถ summon กระดูกขึ้นมาช่วยเหลือในการต่อสู้ได้ มี Skeleton Power ใส่ของได้ประมาณ สาม ชิ้นนะครับ สามสี่ ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะ นอกจากนั้นพี่นัทสร้างอะไรได้อีกไหม Supply Depot ตรงนี้อาจจะทำให้เราสามารถ craft item ได้ Smelter สร้างไม่ได้แล้ว ของไม่พอแล้ว โอเค ลุยครับลุยด้วย Necromancer เลย ไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูว่าการเล่นเป็น Necromancer ต้องทำยังไงบ้าง ใส่ชุดเกราะไม่ได้ครับ ตัวบางอย่างแน่นอน ใส่โล่ไม่ได้ด้วย ได้แค่อาวุธ ซึ่งอาวุธก็ใส่ไม่ได้ครับ เพราะมัน โอ้ ชิบหายแล้ว คือดาบที่ได้มาโล่ชุดเนี่ยใส่ไม่ได้เลย อาวุธที่เขาใช้เป็นสมุด เป็นสมุดเวทมนต์ <coughs> ก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันแล้วล่ะครับ แต่เหมือนจะสามารถเรียกกระดูกขึ้นมาได้ครับ แล้วมอนเนี่ยจะไปตีกระดูกก่อน อ่า โอเค อย่างนี้โอเค เรียกกระดูกได้สองตัวเพิ่ม defense อ๋อ แต่จะไม่ได้บอกว่าเรียกติดตัวนะ ทุกครั้งที่สู้เขาจะเรียกขึ้นมา turn ละครั้งประมาณนี้ งั้นเราต้อง Magic เอช พี นี่คืออะไร Magic เอช พี คือการเพิ่มเลือดเหรอครับ เลือดของตัวที่เราเสกขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้อง ค่อยๆศึกษานะครับ โอ้ยตีเข้ากู น่าจะใช่แต่ว่า ตอนนี้เลือดสิบอะ skeleton โอ้ยแล้วมันไม่ตีกะโหลกล่ะ ตีกูทำไม หยุดแป๊บ มาแล้วครับ skeleton level อ๋อ สมุดจะเพิ่ม เพิ่มเลเวลของ skeleton ครับ แปลว่ายิ่งอาวุธเราแรง skeleton ก็จะยิ่งโหด Magic เอช พี ยี่สิบแปด Max เอช พี อันนี้ใส่ไม่ได้ ขอจัดการทรัพยากรด้วยนะครับ เหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวเราวางหมู่บ้านก่อนเลยครับ รับ quest แล้วก็วางป่าซะหน่อย เดินต่อครับ loop วันนี้จะรอดหรือไม่รอด จนกว่าจะได้ของที่ดีขึ้น ตอนนี้ skeleton เลือดยี่สิบแล้วครับ ตอนแรกแค่เลือดสิบโอเค แปลว่าต้องหาหนังสือดีๆมาเรียก skeleton เก่งๆขึ้นมา รับ quest มาแล้วครับ ตีโปลิง โอ้โห เอาก่อนเลย รอบนี้จะทำหมู่บ้านแวมไพร์ก่อนเลยครับ แล้วก็หัวโค้งนี้จะวาง lantern ไว้เพื่อควบคุม ควบคุมปริมาณของมอนไม่ให้เยอะเกินไป วางป่า หมู่บ้านซอมบี้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ วางหิน วาง beacon เพิ่มความเร็วของมอน ความเร็วในการเดินด้วย ตรงไหนดีวะ บ้านเราอยู่นี่ใช่ไหมเราต้องเดินให้เร็ว แล้วต้องพยายามวางครอบคลุมที่สุดตรงนี้ครับ เลือดของเรานี่ไม่ลดเหรอ เหมือนจะมี perk ติดตัวอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโดนตี สวยด้วย มี regen เลือดด้วยนะครับ ใส่ได้ครับ Magic เอช พี ยังไม่ค่อยเข้าใจระบบของ Magic เอช พี เท่าไหร่ อาจจะเป็นเลือดของเราเองหรือเปล่า drop มาแล้วครับ จังหวะนี้เสกป่าเพิ่ม เอาหมู่บ้านมาเพิ่มเพื่อหมู่บ้านน่าจะอยู่ใกล้ๆหน่อย จะได้เพิ่มเลือดนะครับ เวลาเข้าแล้วก็ตรงนี้คุมปริมาณของมอน นิดนึง โอเค เล่น Necro เนี่ยเลือดไม่ค่อยลดนะครับ เท่าที่ดูเหมือนจะมีเหมือนเราจะมีเกาะอยู่ด้วยชั้นหนึ่งก่อน เสก skeleton ขึ้นมา เฮ้ย สมุดเล่มใหม่ว่ะ Summon Quality ครับ เพิ่มคุณภาพของการ summon นั่นหมายความว่า ผมใส่แทนลิง Defense เอา Defense ออกแต่ว่าเพิ่ม Summon Quality ขึ้นมา เดี๋ยวดูว่า skeleton ที่เกิดขึ้นมาเลือด ยี่สิบ damage เยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อู้ยเกาะเกาะเกาะโดนตีเข้าเกาะ ตัวเราบางมากเลยนะครับเนี่ย <coughs> Oblivion อันนี้เป็นจุด อ๋อ Oblivion มันเอาไว้ทำลาย map นี่มา ลืมลืม พี่จะไม่ค่อยลงมอนเยอะนะครับ เพราะว่าเราเป็น Necro เราไม่ได้อึดมาก ค่อยๆฟาร์มวนไปดีกว่า Evasion มีแหวนหลบด้วย ไม่ใช่สายหลบว่ะ เป็นสายเรียกเพื่อนว่ะ สมุดอันใหม่ยังไม่มีผล เฮ้ย นี่ไง เราเรียก warrior ขึ้นมา แปลว่า skeleton มีหลายแบบนะที่เรียกขึ้นมาเนี่ย Quality น่าจะเป็นการ เพิ่มคุณภาพก็คือเหมือนแบบ rank ของ skeleton ที่เรียกอ่ะน่าจะ เก่งขึ้น บ้านนี้ดีกว่าครับ เรียกกระดูกขึ้นมารับตีนก่อนเลยฮะ สู้เขาลูกๆ เรียกขึ้นมาเรื่อยๆครับ เราจะไม่ตาย แต่คือ skeleton ก็ตีช้าเหมือนกันนะ ตรงนี้มีแหวนอันใหม่ขึ้นมา ซึ่งดีกว่าอันเก่าครับ ใส่ โอ้ยเกาะแตกแล้ว เลือดเลือดเข้าเลือดแล้ว ช่วยด้วย ชิปหายแล้ว มีฝูงค้างคาวออกมา แต่ตรงนี้ครับ มีของใหม่ โอ้ดี เจอกูแน่รอบนี้ ผมจะเสกกระดูกแบบใหม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเปลี่ยนสมุดเป็นเลเวลสอง Quality ขึ้นมาครับ เลือดสามสิบแล้วครับ แล้ว มี skill ติดตัวมาด้วย เจ๋ง เรียกขึ้นมาใหม่เร็วนะ แบบนี้น่าจะไปได้ว่ะ น่าจะไหวว่ะ Attack Speed นี่ไม่รู้ว่าช่วยเพิ่ม damage หรือเพิ่มความเร็วในการตีหรือเปล่านะครับ สมุดเล่มใหม่ มัน regen เลือดได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย วางภูเขาก่อนครับ วางภูเขาวางป่า ควบคุมปริมาณมอน ทุกหัวโค้ง ทุกวงเวียน ตอนนี้ skeleton เลือดสามสิบแล้วนะครับ ที่เรียกออกมา อันนี้เพิ่ม skeleton level อุ้ยเวลสาม เพิ่มเวลครับ เลือดสามแปด damage สิบแปดแล้ว สุดยอด เดือดเดือดไปลูก เรียกไวๆเข้า รอบนี้มาแบบหมาหมู่ max skeleton เพิ่มหนึ่งต้องใส่แล้วล่ะ เรียกได้สามตัวแล้วเว้ย Magic เอช พี Attack Speed พี่นัทสามารถเรียกกระดูกเพิ่มได้เป็นสามตัวนะครับ อยากได้ก้อนหินอีกอะ Battlefield คือสุสานใช่ป่ะ ที่จะได้หีบใช่ป่ะ เราวางแถวแถวนี้ สัก หีบหนึ่ง อืม ไปต่อครับ รอบนี้เหมือนจะมาดีเหมือนกันนะ เหมือนเลือดไม่ค่อยเสีย ไม่ต้องพะวงเรื่องเลือดมาก เจอ quest slime ครับ Slime King สู้เขาลูก สามตัวไปดิ เฉียบ ยิ่งศัตรูไม่เก่งเรายิ่งเสกได้เยอะ ชอบเกมยื้อครับ แต่คือถ้าบอสเลือกตีเราเราตายนะ <laughs> ต้องให้บอสไปตีกระดูกก่อน อันนี้อะไรอ่ะ Summon Quality ยี่สิบสาม Magic เอช พี Skeleton Level บวก ศูนย์จุดสองเจ็ด อันนี้บวก ศูนย์จุดห้าเจ็ด มันก็ดีทั้งคู่อะนะ เออ ที่ใส่อยู่น่าจะดีกว่าครับ ลุย ตอนนี้รอสมุดเล่มใหม่ เราใส่ prop ว่ะ ใส่แหวนใส่สร้อย ไม่ใส่เกราะ ตอนนี้ลูกเราออกมาเลือด สี่สิบเอ็ด ครับ
ว้าว
รอตีนเข้าลูก เรียกมาเรื่อยๆครับ จำนวนมันลดจำนวนเราเพิ่มฮะ โอ้ย สวยรวย สู้เขาลูก สวยรวย สู้ไหวแหละ Skeleton Level Summon Quality ซอยเวลสี่มาแล้ว โอ้โห Magic เอช พี Magic เอช พี นี่มึงเพิ่มเลือดให้กูใช่ไหมเนี่ย หรือยังไงเนี่ย Beacon อือหมู่บ้านอันที่สองครับ วางติดกันได้ไหม แบบเติมเลือดสองต่อ ทอเต็มผืน แก๊งแมงมุม ลุย นี่ไงเรียกเป็น assassin ออกมา เป็น warrior เดือดแล้ววะ เริ่มเดือดแล้ววะ ใครต้มน้ำไปวะเฮ้ย แล้วตีเร็วครับ ตัวนี้ตีเร็วมาก การเรียกตัวนี้ออกมาเนี่ยทำให้เราได้เปรียบในครับในเรื่องความเร็ว แล้วเรียกติดตลอดเลยว่ะ แปลว่าต้องเพิ่มคุณภาพเยอะๆ การเพิ่มคุณภาพมันทำให้สิ่งที่เราเรียกออกมาเนี่ยเก่ง โอเค อย่าให้มันตีพ่อลูก เลือดพ่อจะหมดแล้ว Battlefield อันที่สอง อยู่ไกลๆหน่อย ต้องพยายามวางไม่ให้ติดมอน เพราะว่าอันนี้มันจะทำให้มอนกลายเป็นผีดุ ภูเขาลูกใหญ่เว้ย Treasury ทำลายก่อนได้ไหมเนี่ย Oblivion ทำลายหมู่บ้านครับ หมู่บ้านโจร อุ้ย นี่มันคัมภีร์ ระดับสูง ไม่เอาอันเก่าดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอะไรเนี่ย Skeleton Guard First Target ครับ อันนี้คือเป็นเป็นแท้งครับ คือเรียกขึ้นมาเพื่อรับตีนก่อนเลยฮะ เราจะไม่โดนตีแน่นอน Skeleton Level แล้วได้ trait มาเพิ่มครับ Edge of Impossible skill นี้นะครับ จะทำให้มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มจำนวน skeleton ขึ้นมาเป็น สอง ในขณะที่เราเรียกตัวสุดท้าย สมมติเราเรียกได้ สาม ตัว ตัวสุดท้ายที่เราเรียกอาจจะเพิ่มเป็น สอง ก็ดีนะ เอาเลยครับ ไหนๆก็เล่นสายเรียกผีแล้ว ต้องเรียกขึ้นมาให้สุด เรียกให้เร็วขึ้น เรียก Paladin ขึ้นมาตัวหนึ่ง เยเดมาแล้ว Tanker เชียบ แหวนอันใหม่ครับ Summon Quality ยี่สิบสาม อันนี้เท่าเดิมเลย Attack Speed Regen ไม่ต้องใช้ ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ โอเค สมุดเนี่ย มันเพิ่มเลเวลแต่มันลด Quality ใส่ก่อนก็ได้ ยอมใส่ครับ เพราะว่าจะได้ให้ของมันขยับเลเวลเพิ่มขึ้น โอ้ยก่อแตก กูจะตายแล้ว อย่าให้มันตีพ่อสิลูก เรารีบเสกป่าเสกภูเขาเสกเราสองคนขึ้นมาก่อน หมู่บ้านแวมไพร์ครับ เพื่อให้เลือดเพิ่ม เปิดหีบมาลูก ขอของดีๆหน่อย อ่า สมุดเวลสี่ Skeleton level max skeleton เพิ่มอีกหนึ่ง เรียกได้อีกเหรอเนี่ย จัดไปดี จัดไปดีคุณ ผมเรียกกระดูกได้สี่ตัวแล้วครับ Necromancer ที่ช่างเหมาะกับข้าจริงๆอ่ะ ปล่อยไหลยาวๆเลยว่ะ แล้วเราก็ค่อยๆ regen เลือดไปเรื่อยๆด้วยนะครับ Necromancer มันดีมากเลยโอ้แต่เราโดนตีแรงมากเลย คือถ้าเราโดนตีเราเจ็บนะครับ เจ็บมาก เราต้องรีบเรียกเพื่อนขึ้นมา นี่ไง Tanker มาแล้ว แล้วบอกด้วยว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรครับ Archer ครับ เจ๋งว่ะโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่ม skeleton level เยอะมาก คือข้างบนน่ะเพิ่ม สามจุดศูนย์สี่ แต่อันเนี้ยมันเป็น สามจุดแปด เลยนะครับ แต่อันบนได้จำนวนนะดิ โอ้ย เลือกยากเลยอ่ะ ปัก beacon อีกสักอัน Treasury อีกสักอัน ลงป่า ลงเขา ลงป่า โอ้โหเฮียเจอ quest ซอมบี้ คือตัวเราจะมีเกาะก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะโดนตีเข้าเลือดเนี่ย เขาจะมีเหมือนกับ เฮ้ย โอ้โห เพิ่ม skeleton อีกหนึ่งว่ะ เรียกเยอะไปก็เท่านั้นนะ ถ้าเรียกช้า เราต้องเรียกให้เร็วขึ้นน่ะ สำคัญคือเราต้องเรียกให้เร็วครับ วางหิน บ้านแวมไพร์ไม่ต้องแล้วล่ะ พอแล้ว เดี๋ยวสู้ไม่ไหว ค่อยๆเรียก เราต้องค่อยๆไป เดี๋ยวเราแพ้ ตอนนี้นะครับ หลอดความเจริญเนี่ย ก่อนบอสจะออกเนี่ยประมาณครึ่งหลอดแล้ว วาง beacon ทุกที่ เพื่อเร่งสีเร่งวุ้น เฮีย goblin goblin เจ็บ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  เราต้องการเพิ่มคุณภาพของการเรียกอะให้มันเรียกแทงให้ติด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เจ็บเจ็บเจ็บมาก summon quality นี่ไง แทนอันไหนวะเนี่ยนี่อันนี้ โอเคแทนอันนี้ คราวนี้ละมึงเจอกู กูจะเรียกเดือดเดือดขึ้นมา มาแล้ว แหวนเวลห้า regen เหรอ จริงๆการ regen ก็ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองใส่ Attack Speed ก่อนไม่เคยใส่มาก่อน จะลองใส่ดู อยากรู้ว่ามอนเราจะตีเร็วขึ้นไหม แล้วก็ Treasury ต่อกันขึ้นไปยาวๆครับ คุมจำนวนมอนหน่อยวะ ไม่ไหวแล้ววะ เออ จะว่าเร็วก็เร็ว เอ้ย ไปตีแท้งแทนแล้ววะ เรียกแท้งมารับตีนวะ เรียกเร็วเข้านะ สู้เขา โอ้ย โอ้ย ไหวไหมเนี่ย แม่งเหมือนเอา สงครามอะกองทัพผีตีกัน ผมว่าจำนวนก็สำคัญว่ะ ถามว่าตีเร็วขึ้นไหมก็ตีเร็วขึ้นนิดหน่อย มัน regen เลือดได้ด้วยอ่ะ มันดูดเลือดได้อ่ะตัวเนี้ย มันแสบว่ะ โอ้โห โคตรอึด อึดมากครับ อึดจริง Battlefield ไว้แถวนี้แล้วกัน แล้วก็วางป่าหน่อยครับ เออ กูอยากได้สิ่งที่เรียกว่าภูเขาเนี่ย มีไหมอ่ะ เริ่มเรียกแท้งติดบ่อยแล้วว่ะเพราะว่าเราเพิ่มคุณภาพไปเยอะ โอ้อีฮาปี้อีฮาปี้เบาๆกูเจ็บ นี่ไงตัวสุดท้ายเรียกได้สองครับเพราะเราใส่ skill ไว้ ไม่จำเป็นจะต้อง โอ้ยเลือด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 เจ็บเจ็บ <laughs> เจ็บ มึงตีแรงจังวะ ลงป่าตรงนี้แทนละ เจ็บงะ โอ้ยจะตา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 ยจริง ช่วยด้วย อีฮาปี้มึงไม่ตีตัวอื่นเลยมึงตีกูอย่างเดียวเนี่ย สมุดเวลห้าลงมาแล้ว max skeleton ต้องเพิ่มแล้วว่ะ คือตอนนี้แม่งมีแต่เลือดอะ กูเปลี่ยนแล้วกูเพิ่มจำนวนก่อนกูไม่ไหวแล้วเบื่อตายให้ได้เลย สงสัยต้องมี regen เลือดว่ะโอ้ยแรงโอ้ยแรง เรียกเร็วๆลูก พ่อจะรับตีนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว โอ้ดีนะเรียกแทงขึ้นมาก่อน ไม่ไหวแล้วจ้า พี่จ๋า น้องไม่ไหวแล้วจริงๆน้องอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้ยไหวไหมเนี่ย เอาหมู่บ้านมาเติมเลือดไหมไม่ได้หมู่บ้านมันก็ไม่ได้ช่วยเติมขนาดหรอกเฮ้ยแต่ข้างหน้าถ้าเราไปถึงเราจะรอดนะครับ มีแค่ปอลิงโง่ๆเองอะ ก็แค่ปอลิงไม่กี่ตัว ไหวดิวะ แค่แค่ปอลิงไม่กี่ตัว อดทนหน่อยลูก ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยแม่งโหดจังวะ หมู่บ้านกอบบินเนี่ย นี่แน่ แล้วกอบบินแม่งตีเร็วด้วยไงเฮ้ย แหวนอันใหม่วะ แทนอันไหนวะ แทนอันนี้ไงนี่แน่ สมุดเลเวลห้า เพิ่ม defense หก แหวนเลเวลสี่ ดีไหมเนี่ยอะไรดีขึ้นวะเนี่ย Attack Speed Summon Quality อ๋อมันเอาไว้ใส่อันกลางค่ะเอ้ยไม่ได้แทนไม่ได้ แง สู้เขานะ โนปินตัส นายต้องไปถึงหมู่บ้านนั่น แหวนขั้นสี่ summon quality ยี่สิบหก อันนี้ max skeleton ใช่ไหม summon quality เนี่ย เพิ่มคุณภาพการเรียกนะครับ เออยากเหมือนกันเนาะ <laughs> การเล่น summoner เราแทนจำนวนจำนวนยังต้องใช้อยู่ครับ แต่ตอนนี้เราต้องเน้นเน้นการเรียกพวกออกมารับตีนก่อน ไปให้ถึงหมู่บ้านเร็วนะ เลือดสี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด เอาหน่อยเว้ย แหวนเวลห้ามาแล้ว ยังไงก็ดีกว่าครับ คือตอนนี้ Summon Quality มันอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเพิ่ม Quality เข้าไป ให้คุณภาพการเรียกมันสูงขึ้น ก็น่าจะดีขึ้น หรือเปล่า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้ Quality ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูว่าตอนนี้เรียกออกมาเป็นตัวอะไร เออ เออ คือเรียกออกมาดีนะ แต่ว่า โอ้ย เรียกสองตัวเลยว่ะ เออ เหมือน Quality จะดีกว่า ถึงจะเวลน้อย แต่ก็เรียกตัวโหดๆได้เรื่อยๆ แต่ตอนนี้เรียกได้แค่สองตัวครับ เจ็บปวดเกินไป ใช่ไหม เราเรียกได้แค่สองตัว Max Skeleton แค่สอง อยากได้สักสามอ่ะ อยากได้สักสามอ่ะ จะเอาสามอ่ะ เฮ้ย มี trait ใหม่เพิ่งเห็น trait ใหม่ครับ ฟิลแพทริส เพิ่มเลเวลของ skeleton ทุกครั้งที่เข้า loop ถ้าตัวเราที่เป็น Necromancer โดนโจมตี skeleton ทุกตัวมีโอกาส counter attack เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไงดีวะ ระหว่างทุกๆ loop เก่งขึ้นหรือเมื่อเราโดนตีแม่งเคาน์เตอร์ทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เยอะมากนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ส่วน damage กลับหรือให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ดีกว่า กูจะอยู่ได้กี่ loop ดีกว่า โอ้ยผีบ้ามาอีกแล้ว เฮ้ยเรียก tanker มาว่ะ สู้เขาลูก Summon Quality อ่ะเอาเลยมึงเรียก Quality ที่ดีที่สุดออกมาเลย เอาไม่ได้นี่หว่าเยอะ อย่าตีกู ตีกระดูกกูก่อน สู้เขาลูก หยุดแป๊บกูต้องโอบิเวียนละไม่ไหวละเดี๋ยวตาย ค่อยๆเล่นช้าๆลงครับทำลายนี้ทิ้งก่อน หนักหนาสาหัสเหลือเกินพี่จ๋า Treasury ก็คือสมบัติพัสถานใช่ไหม อืม เดือดเหมือนกันนะพูดถึง ผมพยายามไม่สร้างเยอะนะรอบเนี้ยเพราะเราเจอศึกหนัก เฮ้ยสมุดเวลห้าสีส้ม Summon Quality เพิ่มขึ้นไปอีกครับ แต่เลเวลลดลงไม่เป็นไร กูต้องการ Quality แล้วเอาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สุดๆไปเลยว่ะ นี่ไง เรียกตัวโหดๆมาดิ เออ ผมว่าบ้านแวมไพร์ผมสู้ไหวนะ เนี่ย Calling สีฟ้าว่ะ เราจะค่อยๆสู้ สู้ไปด้วยกัน บ้านแวมไพร์อ่ะได้อยู่เราก็สร้างห่างๆนิดนึง อ่ะตรงนี้ ตรงนี้แหละหนักโอ้ยเลือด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 สู้เขาลูก เนี่ยโดนตีโดนตีเจ็บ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 ยืนไว้ก่อนนัด โอ้ใครก็ได้ฆ่าผีบ้านั่นทีกูจะตายแล้ว เรียกแทงออกมานัด โอ้ยจะตายจะตายจริงๆโอ้ยเออ โอ้แพ้ว่ะ ข้อเสียอย่างเดียวของ Necromancer คือเลือดน้อยครับแล้วถ้าเราตกเป็นเป้าเมื่อไหร่เนี่ยคือเราเสียชีวิตทันทีเราต้องพยายามเรียก Paladin ออกมาให้ได้ตัวที่เป็นตัวแท้งอ่ะโอ้ เจ็บปวดว่ะ แต่ก็ถือว่าได้บทเรียนนะครับ จากการเป็น Necromancer ครั้งแรก คิดว่าเป็นเป็นตัวที่โอเคเลยนะ กับการเล่น เพราะว่าเขาแบบเขาสามารถเรียกพวกออกมาช่วยได้ตลอด แล้วเลือดเขาจะมีเกาะ เพียงแต่ว่าผมยังหา build ที่ดีไม่ได้กับ Necromancer รอบหน้าจะมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อน รู้ว่าอยากดูต่อมันเพลินใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเจอกัน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ทิ้งไว้ หรือใครมีบิวดีๆลองแนะนำมาได้นะคอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูในคราวต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย